ห้า อุปาสกวรรค หมวดว่าด้วยอุบาสก หนึ่ง กามโภคีสูตรว่าด้วยกามโภคีบุคคล เก้าสิบเอ็ด สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแล อนาถบิณฑิกะคหบดีได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสกับอนาถบิณฑิกะคหบดีดังนี้ว่า คหบดี กามโภคีบุคคลสิบจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก กามโภคีบุคคลสิบจำพวกไหนบ้าง คือหนึ่ง กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วไม่บำรุงตนให้เป็นสุข ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ สอง กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข แต่ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ สาม กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้ว บำรุงตนให้เป็นสุข และแจกจ่ายทำบุญ สี่ กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ แสวงหาโภคทรัพย์ทั้งโดยชอบธรรม และไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิดบ้าง ไม่ผิดบ้าง ครั้นแสวงหาได้แล้ว ไม่บำรุงตนให้เป็นสุข และไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ ห้า กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์ทั้งโดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิดบ้างไม่ผิดบ้าง ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข แต่ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ หก กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ แสวงหาโภคทรัพย์ทั้งโดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิดบ้างไม่ผิดบ้าง ครั้นแสวงหาได้แล้ว บำรุงตนให้เป็นสุขและแจกจ่ายทำบุญ เจ็ด กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้ว ไม่บำรุงตนให้เป็นสุข และไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ แปด กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข แต่ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ เก้า กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้ แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข และแจกจ่ายทำบุญแต่เป็นผู้มัวเมา หมกมุ่นจดจ่อไม่เห็นโทษ ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้น สิบ กามโภคีบุคคลบางคนในโลกนี้แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข และแจกจ่ายทำบุญ ทั้งเป็นผู้ไม่มัวเมาไม่หมกมุ่นไม่จดจ่อ เห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้น บรรดากามโภคีบุคคลสิบจำพวกนั้น กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์ โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้ว ไม่บำรุงตนให้เป็นสุข ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ ควรติเตียนโดยสามสถาน ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ควรติเตียนโดยสถานที่สองนี้ว่าไม่บำรุงตนให้เป็นสุข ควรติเตียนโดยสถานที่สามนี้ว่า ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ คหบดีกามโภคีบุคคลนี้ควรติเตียนโดยสามสถานนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข แต่ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญนี้ ควรติเตียนโดยสองสถาน ควรสรรเสริญโดยสถานเดียว คือควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ควรสรรเสริญโดยสถานเดียวนี้ว่า บำรุงตนให้เป็นสุข ควรติเตียนโดยสถานที่สองนี้ว่า ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ คหบดี กามโภคีบุคคลนี้ ควรติเตียนโดยสองสถานนี้แต่ควรสรรเสริญโดยสถานเดียวนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุขและแจกจ่ายทำบุญนี้ ควรติเตียนโดยสถานเดียว ควรสรรเสริญโดยสองสถาน คือควรติเตียนโดยสถานเดียวนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า บำรุงตนให้เป็นสุข ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองนี้ว่า แจกจ่ายทำบุญ คหบดี กามโภคีบุคคลนี้ควรติเตียนโดยสถานเดียวนี้ ควรสรรเสริญโดยสองสถานนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิดบ้างไม่ผิดบ้าง ครั้นแสวงหาได้แล้วไม่บำรุงตนให้เป็นสุข และไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญนี้ ควรสรรเสริญโดยสถานเดียว ควรติเตียนโดยสถานเดียว คือควรสรรเสริญโดยสถานเดียวนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ควรติเตียนโดยสถานที่สองนี้ว่า ไม่บำรุงตนให้เป็นสุข ควรติเตียนโดยสถานที่สามนี้ว่า ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ คหบดี กามโภคีบุคคลนี้ ควรสรรเสริญโดยสถานเดียวนี้ ควรติเตียนโดยสามสถานนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์ทั้งโดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิดบ้าง ไม่ผิดบ้าง ครั้นแสวงหาได้แล้ว บำรุงตนให้เป็นสุข แต่ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญนี้ ควรสรรเสริญโดยสองสถาน ควรติเตียนโดยสองสถาน คือควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่าแสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองนี้ว่า บำรุงตนให้เป็นสุข ควรติเตียนโดยสถานที่สองนี้ว่า ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ คหบดี กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญสองสถานนี้ ควรติเตียนโดยสองสถานนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์ทั้งโดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิดบ้าง ไม่ผิดบ้าง ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข และแจกจ่ายทำบุญนี้ ควรสรรเสริญโดยสามสถาน ควรติเตียนโดยสถานเดียว คือควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ควรติเตียนโดยสถานเดียวนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยไม่ชอบธรรม ด้วยการงานที่ผิด ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองนี้ว่า บำรุงตนให้เป็นสุข ควรสรรเสริญโดยสถานที่สามนี้ว่า แจกจ่ายทำบุญ คหบดี กามโภคีบุคคลผู้บริโภคกามคุณนี้ ควรสรรเสริญโดยสามสถานนี้ ควรติเตียนโดยสถานเดียวนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้ว ไม่บำรุงตนให้เป็นสุข และไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญนี้ ควรสรรเสริญโดยสถานเดียว ควรติเตียนโดยสองสถาน คือควรสรรเสริญโดยสถานเดียวนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ควรติเตียนโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า ไม่บำรุงตนให้เป็นสุข ควรติเตียนโดยสถานที่สองนี้ว่า ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ คหบดี กามโภคีบุคคลนี้ ควรสรรเสริญโดยสถานเดียวนี้ ควรติเตียนโดยสองสถานนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้ว บำรุงตนให้เป็นสุข แต่ไม่แจกจ่าย ไม่ทำบุญนี้ ควรสรรเสริญโดยสองสถาน ควรติเตียนโดยสถานเดียว คือควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองนี้ว่า บำรุงตนให้เป็นสุข ควรติเตียนโดยสถานเดียวนี้ว่า ไม่แจกจ่ายไม่ทำบุญ คหบดี กามโภคีบุคคลนี้ ควรสรรเสริญโดยสองสถานนี้ ควรติเตียนโดยสถานเดียวนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข และแจกจ่ายทำบุญทั้งเป็นผู้มัวเมาหมกมุ่น จดจ่อไม่เห็นโทษ ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้นนี้ควรสรรเสริญโดยสามสถานควรติเตียนโดยสถานเดียว คือควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองนี้ว่า บำรุงตนให้เป็นสุข ควรสรรเสริญโดยสถานที่สามนี้ว่า แจกจ่ายทำบุญ ควรติเตียนโดยสถานเดียวนี้ว่าเป็นผู้มัวเมาหมกมุ่น จดจ่อไม่เห็นโทษ ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดี กามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยสามสถานนี้ ควรติเตียนโดยสถานเดียวนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้ว บำรุงตนให้เป็นสุข และแจกจ่ายทำบุญ ทั้งเป็นผู้ไม่มัวเมา ไม่หมกมุ่น ไม่จดจ่อ เห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้นนี้ ควรสรรเสริญโดยสี่สถาน คือควรสรรเสริญโดยสถานที่หนึ่งนี้ว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ควรสรรเสริญโดยสถานที่สองนี้ว่า บำรุงตนให้เป็นสุข ควรสรรเสริญโดยสถานที่สามนี้ว่า แจกจ่ายทำบุญ ควรสรรเสริญโดยสถานที่สี่นี้ว่า ไม่มัวเมาไม่หมกมุ่นไม่จดจ่อเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดีกามโภคีบุคคลนี้ควรสรรเสริญโดยสี่สถานนี้ คหบดีกามโภคีบุคคลสิบจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก บรรดากามโภคีบุคคลสิบจำพวกนี้ กามโภคีบุคคลที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข และแจกจ่ายทำบุญทั้งเป็นผู้ไม่มัวเมา ไม่หมกมุ่นไม่จดจ่อเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้นนี้เป็นผู้เลิศประเสริฐ เป็นหัวหน้าสูงส่งล้ำเลิศ เปรียบเหมือนนมสดที่เกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส ชาวโลกเรียกว่าเลิศกว่านมส้มเป็นต้น เหล่านั้นฉันใดบรรดากามโภคีบุคคลสิบจำพวกนี้ กามโภคีบุคคล ที่แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรม ด้วยการงานที่ไม่ผิด ครั้นแสวงหาได้แล้วบำรุงตนให้เป็นสุข และแจกจ่ายทำบุญทั้งเป็นผู้ไม่มัวเมา ไม่หมกมุ่นไม่จดจ่อเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้นนี้ เป็นผู้เลิศประเสริฐ เป็นหัวหน้าสูงส่ง ล้ำเลิศฉันนั้นเหมือนกัน กามโภคีสูตรที่หนึ่งจบ